สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับช่างวิทย์ เลิงนกทากำลังจะทำการ ซ่อมนะครับเครื่อง กำจัดยุงนะครับเพื่อนเครื่องกำจัดยุงแบบ แบบเปิดไฟแล้วก็มีพัดลมดูดยุงลงมานี่นะครับ เนี่ยดูนะพัดลมไม่หมุนนะครับพัดลมไม่หมุนเลย เนี่ยแอร์นะ หลอดไฟติดนะแต่พัดลมมันไม่หมุนนั่นนะ มันก็เลยกำจัดยุงไม่ได้นะครับก็คือเปิดไฟแล้วปุ๊บยุงก็จะบินเข้าแล้วพัดลมก็จะดูดยุงลงมานี่มากองกันอยู่นี่นะ นะครับนะเดี๋ยวผมแกะดูนะเพื่อนทำไมมันไม่ได้นะเนี่ย <laughs> แกะมา อู้ นะครับ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ยอู้ โอ้ยอะไรวะนี่พัดลมมันนะครับนะ โอ้ยมุมกล้องมันใกล้ไปนี่นี่มันมีหลอดไฟหลอดไฟตัวนี้มันจะเป็นหลอดไฟสีออกฟ้าๆหน่อยหนึ่งแน่ๆนะ ไหมครับ พัดลมไม่หมุนนะพัดลมมันเหนียวหรือเปล่า โอ้ยพัดลมมันเหนียว เหนียวมากนะเพื่อนโอ้ย โอ้ยเหนียวจริงๆนะเนี่ยแกนนี่มันไม่หมุนเลยนะหมุนแต่ใบพัดมันเนี่ย โอ้มันเป็นพัดลมแบบนี้นะมันมันมันใหม่ละบ่ไอ้มันใหม่ละจีนั่นนะ มันใหม่แล้วนี่ มันเหนียวแล้ว โอ้นี่ครับไม่ใช่ธรรมดานะครับมันไหม้ละมั้งเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> เฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้ โอ้โหนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับทำงานตลอดนะนะเดี๋ยวแกะมาดูหน่อยนะแกะมาดูหน่อยเป็นยังไงนะครับ เป็นพัดลมแบบนี้เนาะหาไหนมาใส่เนี่ย นี่นะครับภายในมันก็เป็นแบบนี้นะ เนี่ยครับโอ้ยมันก็ใหม่แล้วไอ้มันไหม้แล้วนะครับพัดลมแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนก็แค่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนในส่วนของพัดลมนี่แหละโอ้ยทำไมมันสุดยอดอย่างเงี้ยเนี่ย ดูดิ มันไหม้แล้วล่ะมันขิวๆเหม็นๆแล้วเนี่ยโอ้ย กระโพด แมงแมงเยอะ น่าจะใช้งานมานานแล้วนี่นะพัดลมไม่หมุนเกิดจากพัดลมตัวนี้มันไหม้นะครับเพื่อนๆมันติดน้ำเหนียวเนี่ย นะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันเหนียวมากเลยนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้มันคงพังไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยดูดิความร้อนมันขึ้นโอ้โหไม่ใช่ธรรมดา เปลี่ยนพัดลมใหม่เด้อ อ่าเพื่อนครับพัดลมมันไหม้ไปแล้วนะครับตัวนี้นะ ว่าผมไปหาพัดลมมาได้ อ่ามันสุดยอดมาก อันนี้มันหมุนเร็วมากนะเพื่อนนะหมุนเร็วมากนะ แต่ว่าปัญหาของมันก็คือแกนมันคนละอันกันแกนมันคนละแบบ อ่าผมต้องดำเนินการนะครับ ทำให้แกนแน่นล่ะพูดถึงนะคนละแบบด้วยล่ะเดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับอ่าพัดลมนะครับนะ แก้ไหลนะครับฝนตกนะครับเดี๋ยวนี้นะครับนะ อ่ะพัดลมมันพังแล้วเด้อพัดลมมันไม่หมุนก็เพราะว่าเนี่ยพังนะครับ นี่ก็ดัดแปลงเอานะฮะ รูน็อตมันไม่ได้ก็ ใช้น็อตจิกลงไปด้านล่างเลย ก็แน่นแล้วนะครับ น่าจะพอได้อยู่นะ ไม่ใช่ของใหม่นะครับเซียงกงนะครับนะ เอามาแต่ใส่ไอ้ ไปเอามาจากไอ้เครื่องไอ้อบเครื่องอบเครื่องอบอาหารน่ะ มันมีขายได้ไอ้แถวห้อง มากมาใส่ก็เห็นเขาเจ้า ข้างไร ทีนี้ก็ประกอบพัดลมเข้าไปครับเพื่อน ลองเครื่อง หมุนดี มีลมออก นะครับ กรณีนี้นะครับ โอ้ยทำไมมันหมุนนิ่งหมุนเงียบดีจังเลยนะ เออได้การแล้วเว้ยเฮ้ย ทีนี้นะครับ ถอดปลั๊กก่อน ก็ยังมีจุดหนึ่ง ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือไฟสูงนะครับ ไฟสูงเนี่ย เขาจะทำหน้าที่ ดูดไม่ใช่ดูดสิช็อตยุงช็อตยุง แต่ว่าลวดเขาขาดอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ ก็ไฟเขาไม่มาแล้วไม่วิ่งแล้วมั้ง ไฟเขาไอ้ลวดเขาขาดอยู่นะครับ นี้ผมจะมาแกะในส่วนนี้ให้เพื่อนดูนะครับในวงจรที่เขาทำงานในส่วนของไฟสูงนะครับ ซึ่งเป็นไฟช็อตยุงนะครับเขาจะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เรามาแกะดูกันนะครับ ฟับ โอ้ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก สุดยอดแล้วเหรอเนี่ย สุดยอดแล้ว โอ้ แฟบ นี่คือในส่วนของ หลอดไฟนะครับ หลอดไฟนี้นะครับ ซึ่งก็ทำงานได้ปกติดีนะครับ และทีนี้ชุดนี้คือชุดไฟสูงนะครับ ชุดนี้ เขาจะส่งไฟออกไปที่ขดลวดนะครับ เพื่อทำการช็อตยุงนะครับเพื่อนๆเขาทำงานได้ไหมล่ะ แต่ว่าผมเห็นไอ้ลวดเขาขาดอยู่นะครับ ทีนี้เรามาลองวงจรเขาหน่อยนะครับ เสียบปลั๊กนะครับพัดลมหมุนแล้วนะฮะ หลอดไฟติดนะครับ เรามาดูว่า วงจรไฟสูงเขาทำงานไหมนะครับ วงจรไฟสูงทำงานนะครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ก็คงจะเหลือแต่ผมดำเนินการนะครับ ในส่วนของการเป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ไปต่อลวดนะครับ ลวดขาดอยู่นะครับในนี้นะครับ ภายในเป็นอย่างนี้นะครับไอ้เครื่องนี้นะ นี่ก็คือลวดนะครับ เห็นไหม เราต่อใหม่นะครับ เส้นนี้สวยงามเลย เส้นนี้โอ้โหดำเลยนะครับ ทำความสะอาดตรงนี้นะครับ แล้วก็พันลวดใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ ปลายของสองเส้นนี้เขาไม่แตะกันนะครับ ก็เพราะว่า เขาเป็นไฟสูงนะครับ จะอยู่ใกล้กันได้แค่นี้นะครับ ตรงตรงที่พันอยู่นะครับ ไม่ไม่ได้เชื่อมต่อถึงกันนะครับ ปลายสายนะ เนี่ยก็จะมีการมีกระแสไฟแป๊บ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 ดำเนินการนะครับเพื่อนๆดำเนินการประกอบเข้านะครับ แล้วก็ ในส่วนของลวดก็ดำเนินการแล้วนะครับ พัดลมก็หมุนแล้วนะครับ อ่าพัดลมแล้วนะครับ ก็ลวดตัวนี้มันขาดอยู่ผมก็ดำเนินการนั่นแหละ มีกระแสไฟนะครับดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะแล้ว ก็ดำเนินการไปนะเพื่อนนะเสร็จแล้วนะก็ประกอบดากมันเสียบเข้าไปก็จบนะ เป็นแบบนี้นะครับ การทำงานก็แมงไม้บินเข้าไปสิเนี่ยเอ่อบินเข้าไปสิเนี่ย หลอดไฟตัวนี้มันเป็นหลอดไฟแบบว่าเป็นแสงสีฟ้าๆนะครับ จะล่อแมลงเข้ามาปุ๊บพอเข้ามานี่ปุ๊บพัดลมดูดเลยดูดเข้าไปปุ๊บส่งลงมาด้านล่างนี่ โอ้นี่ตัวนี้เป็นตะแกรงนะครับเป็นลมออกได้ด้วยนะครับ เอ่อก็จะโดนพัดลมเป่าลงมาอ่าอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะพัดลมเป่าลงมา ก็จะบินกลับคืนไปไม่ได้ถ้าตัวไหนเก่งๆหน่อยก็จะโดน ในส่วนของกระแสไฟฟ้าตรงนั้นดูดเอานะครับ ก็จะตุยไปนั่นเองนะครับ ก็เอาไว้ดักยุงนะ เอาไว้ใช้กับอัมเบแมนครับ คอกวัว อืมหรือว่าเอาไปดักแมลงตามบ้านเป็นพวกยุงพวกอะไรพวกนั้น นะครับเจ๋งจริงๆสุดยอดมากใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พัดลมไม่หมุนเกิดจากพัดลมเขาไหม้เองนะครับมันเหนียวมันไหม้ ทำการเปลี่ยนนะครับ ดำเนินการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ เอาช่างวิทย์เรื่องทาก็ดำเนินการซ่อมเจ้านี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมุนติ้วๆแล้ว มีแมงไหมผมเปิดลองไว้คราวหนึ่ง มีแมงไหมเนี่ย อู้มีแมงหนึ่งตัว นะครับ ก็อย่างนี้แหละนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะพัดลมมันหมุนแล้ว เป็นรุ่นอะไรเนี่ย ลูกค้าน่าจะใช้มาหลายปีแล้วนะครับเนี่ย จนมันพังมันห้างเพพังไปนะ นะครับ ในส่วนนี้ช่างวิทย์เลิงนกทาก็เลยได้ซ่อมนะครับ เครื่อง ดักยุงเอาไปใช้กับอัมเบแมนคอกวัว เลี้ยงวัวขายเนี่ยไอ้เอ้ย เลี้ยงวัวขายส่งควายเรียน อืมด้านไปได้
Music.
มันคงมาต้องงงเจ้าน้องคงแรงและต้องวงก็ละลายจะลำคาญ โอ้ยลำคาญก็บอกกันเด้อ บ่ตัวกันลายจะลำคาญ